โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ข้อ สิบห้า คะแนนเฉลี่ยจากการสอบวิชาคณิตศาสตร์ สี่ ครั้งที่ผ่านมาของสมชาย คือ เก้าสิบเอ็ด คะแนน ถ้าต้องการให้คะแนนเฉลี่ยจากการสอบจนถึงครั้งที่ ห้า เป็น เก้าสิบสอง คะแนน จงหาว่าครั้งที่ ห้า จะต้องสอบได้กี่คะแนน เมื่อพูดถึงค่าเฉลี่ยนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องคิดเสมอเรื่องค่าเฉลี่ยนะคะ เช่นว่า <coughs> ถ้าหากว่ามีคนสี่คน กินอาหารเฉลี่ยคนละ หนึ่งร้อย บาท ก็หมายความว่าค่าอาหารทั้งหมดเท่าไหร่คะ ค่าอาหารทั้งหมดก็คือ สี่ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่ร้อย ถ้าหากว่าคน สิบ คนได้ดินสอเฉลี่ยคนละ สิบ แท่ง แปลว่าดินสอมีทั้งหมด สิบ คูณ สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย นี่คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องคิดเสมอเมื่อพูดถึงค่าเฉลี่ย จะต้องรู้ว่าผลรวมน่ะทั้งหมดมีเท่าไหร่ คราวนี้หันมาดูจากโจทย์ของเรานะคะ โจทย์บอกว่าสอบวิชาคณิตศาสตร์ สี่ ครั้งเนี่ยคะแนนเฉลี่ยของสมชายเนี่ยเป็น เก้าสิบเอ็ด หมายความว่าอะไร สอบ สี่ ครั้งคะแนนเฉลี่ย เก้าสิบเอ็ด คะแนนรวมก็จะต้องเป็น สี่ คูณ เก้าสิบเอ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สามร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอาละ โจทย์ต้องการทราบว่าถ้าสอบครั้งที่ ห้า เขาต้องการคะแนนเฉลี่ยเนี่ยเป็น เก้าสิบสอง นะคะ ก็คือในการสอบ ห้า ครั้ง คะแนนเฉลี่ย เก้าสิบสอง ก็หมายความว่าเราก็ต้องเอา ห้า คูณ เก้าสิบสอง เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบ นะคะ สอบ สี่ ครั้ง คะแนนรวม สามร้อยหกสิบสี่ สอบ ห้า ครั้ง คะแนนรวม สี่ร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้น ผลต่างก็คือ สี่ร้อยหกสิบ ลบ สามร้อยหกสิบสี่ คะแนนที่เราต้องการเป็นครั้งที่ ห้า เพื่อให้ได้คะแนนเฉลี่ยเป็น เก้าสิบสอง ก็คือ เก้าสิบหก ค่ะ สำหรับข้อนี้ตอบ เก้าสิบหก ค่ะ